สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับ ผมหนุ่มต้านะครับ มื้อนี้กะสิมากินข้าวนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ ผมมื้อนี้ผมกะเป็นมือใหม่นะครับ เป็นมือใหม่ ครับผิดพลาดจังใดก็ต้องขออภัยนะครับ ผม มื้อนี้กะมีแกงฟักแฟงนะครับ แกงฟักแฟงใส่ไก่นะครับ ผม กะ มาลองซิมเบิงครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิแซ่บบ่น้ออันน่ะอันนี้ให้น้องเพิ่นเฮ็ดนะครับ ผมน้องเพิ่นก็เฮ็ดเองเนาะผมก็บ่ฮู้ว่าแซ่บบ่แซ่บดอกเดี๋ยวผมสิลองมาซิมฝีมือน้องนะครับ ได้เบิ่งหน้าตาแล้วก็เป็นตาไคอยู่ครับ ผมไคอยู่ มาลองเบิ่งครับ ฝีมือใส่ได้ครับ ฝีมือใส่ได้ ถ้ามันเทศขายก็คือสิขายดีอยู่ครับ <laughs> ผมก็ ผมมาเฮ็ดเป็นคลิปแรกครับผม มาลองเบิง ว่า พ่อแม่พี่น้อง สิเบิงบ่จังซี่นะครับ ผมกับมือใหม่เนาะ <laughs> ผมก็เฮ็ดบ่ทันได้เก่งครับ นี่ ขออนุญาต ผม ปิดไมค์ไว้นี้นะครับ ผมก็บ่ฮู้ดอกว่า สิดังบ่หรือวางไว้นี่ก็ได้ ผมก็ขออนุญาตวางไว้แถวนี้นะครับผม <laughs> แกงบักแฟงน้องประเทศมากสวยบักใหญ่เลยครับ อันนี้เฮ็ดเองครับ ถ้วยหนึ่งกับบ่จักบาท จะเฮ็ดเองครับกับบ่แพง ถ้าไปซื้อ ถ้วยซ้ำนี่กับ หลายบาทอยู่ครับ อันนี้เฮ็ดเอง จากวิถีชีวิตคนเมืองกรุงครับผม ใครได้เฮ็ดกับข้าวกินเองก็ดีครับประหยัด อันนี้น้องเพิ่นก็เฮ็ดเองครับผม ลองจิ้มเบิ่ง ไข่แหน่อยู่ครับ อันนี้ผมกัดซึกมากเลยประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะ ก็บ่ค่อยชินกับข้าวแลงปานใดครับ <laughs> มีอุปกรณ์ก็เลยอยาก เลยสิลองเฮ็ดเบิ่งครับผม ไข่แหน่อยู่ครับ ผมต้องวางไมค์อย่างไรเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่นี่ก็ได้ หนีบๆไว้นะครับผม ผมก็บ่ฮู้แล้วว่ามันเฮ็ดจั่งใด ผมย้านเสียงบ่ดัง <laughs> ข้าวเหนียวเนี่ยก็เพิ่นก็นึ่งเองเลยครับ ฮ้อนๆ นึ่งเองฮ้อนๆครับ เฮ็ดเองหมดครับ บ่ได้เสียเงิน เฮ็ดกินเองก็สบายใจครับ ผมก็ดีแน่ ผมมีคนเฮ็ดให้กิน <laughs> เฮ็ดกินเองก็ไคครับ ประหยัดซุอย่าง ผมยังว่าค่าใช้จ่ายในกรุงเทพฯนี่เนาะครับ ต้องประหยัดซุอย่าง ประหยัดซุทาง อย่างแนวกินก็ ถ้าเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดครับ มีโอกาสเฮ็ดเอง ประหยัดครับ ประหยัด ซื้อไก่บ่จักบาท ซื้อบักแฟงบ่จักบาท เอามาเฮ็ด ซื้อเพิ่นนี่บ่ได้ปานนี้ครับ นี่แหละครับ ชีวิตเมืองกรุงเนาะ ว่ากันไป มันก็กินไปเว้านัวหัวม่วนไปนะครับ ตามประสา ถ้าสมัยบวชก็กินไปเว้าไปบ่ได้นะครับ <laughs> สึกแล้วก็กินได้เว้าได้ครับ <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ ข้าวเหนียวนี่ก็นึ่งเองครับ บ่ต้องซื้อ เอามาแต่บ้าน ข้าวเหนียวมาแต่บ้าน ผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ เพิ่นก็ย้านบ่มีข้าวกิน เพิ่นก็เอาข้าวเอาน้ำมาให้กิน ให้มาหุงเองนึ่งเองครับ ตอนนี้ผมก็บ่มีห้องใหญ่ๆคือเพิ่นนะครับ ใช้ห้องนอนนี่แหละครับ ถ่าย ถ่ายเท่าที่ได้นะครับ ได้เท่าใดก็เท่านั้น บักแฟง ตอนใหญ่ๆ ไข่แหน่อยู่ครับ โอ้เบิ่งบักแฟงครับบักแฟง ตอนใหญ่ๆครับผม ผมก็อาศัย มีความรู้ เนาะด้าน ถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอ นะครับผมก็เลยว่า สึกมาแล้วมีอุปกรณ์ก็ลองมาเฮ็ดเบิ่ง <laughs> เพื่อมีพ่อแม่พี่น้อง เพิ่น อยากเบิ่งจังซี่นะครับ นะครับถ้วยบักใหญ่ๆนี่ครับ แซ่บแฮง ถ้วยใหญ่ๆแต่ผมก็คือสิกินบ่หมดดอกครับ <laughs> ครับมีคนเฮ็ดกับข้าวให้จังซี่ซุมื้อนี้ผมนี่สำบายครับ ผมคือสิบ่อดบ่อยาก <laughs> ลองเบิ่งครับแกงบักแฟง บักแฟงไว้หนึ่งเลยครับ กินได้เหมือนเฮียนเลยครับ เนาะ ไปซื้อเพิ่นกับแพง ถุงหนึ่งหน่อยๆเพิ่นขาย50 60เนาะเพิ่นก็ขายเอากำไรเนาะครับเพิ่นก็บ่ได้ขายเอาการกุศล <laughs> แต่ถ้าเฮาเฮ็ดเองเฮาจะได้หลาย ยุคนี้ก็ยุคข้าวยากหมากแพง แพงสู่อย่างครับ สึกออกมาก็ต้องประหยัดครับ ประหยัดให้เต็มที่ ทรงผมกับท่านในเปลี่ยนนะครับตอนนี้ <laughs> ซื้อผักบ่จักบาท ลองเบิ่งไก่เบิ่งก่อนนะ บางคน เพิ่นก็บ่ค่อย ถนัด ในลุคใส่เสื้อนะครับ บางคนมันก็เห็นผมบวชพระบวชเณรมาโดน เพิ่นก็บ่ค่อยถนัดปานใด <laughs> พยายามถนัดครับผมคิดว่า บ่น่าเกิน จัก 2-3 เดือนนะครับ 2-3 เดือนผมก็คิดว่า ก็คงสิหลายท่านหลายคนก็คงสิชินนะครับกับ ลุค การเป็นญาติโยมนะครับ แต่ผมก็บ่แม่นคนดังเนาะ ที่สิมีแฟนคลับหลายปานนั้นนะครับ <laughs> โอ้แซ่บอีหลีครับ ใส่ได้เลยครับ มื้อนี้ฝนตกครับ ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องตกบ่เนาะครับ มื้อนี้ฝนตก ทางกรุงเทพฝนตกครับ ทางนี้ฝนตกแฮง ทางคุณก็คงสิตกนะครับ ถ้าตกก็ดีครับ เดือนนี้ก็สิเดือน 6 นะครับ ขนาดสิเข้าหน้าฝน หน้าฝนแล้วมั้งครับเนี่ย ได้เวลาทำมาหากินของพ่อแม่พี่น้องครับ ช่วงหน้าฝน ฤดูฝน ว่าขึ้นฮ้อนเนี่ย ฮ้อนอีหลีครับ เป็นจั่งใด๋สิกินเหลือครับเนี่ย <laughs> หมอว่าคักเลย กินคักครับ กินไปเว้าไปนะครับ แจ่วต้องใส่น้ำ น้ำแจ่ว กินข้าวหลายมันก็อ้วน <laughs> รู้แต่ก็อ้วนอยู่แล้วครับ มีคนทัก <laughs> อันนี้จริงผมก็คนอ้วนเนาะ แฮงมาเฮ็ดจั่งซี้ก็แฮงสิอ้วนเลยครับ <laughs> อ้วนไปไหน <laughs> เอาลองเบิ่งครับ เดี๋ยวผมเป็นพี่น้องผมเฮ็ดได้ซุอย่างเลยครับ <laughs> กินจั่งซี้ก็บ่น่าสิอ้วนแล้วมั้งครับ จั่งใดก็อย่าลืมมาเบิ่งนะครับ ช่องหนุ่มต้า <laughs> น้องใหม่ครับ น้องใหม่ในวงการ มาลองเฮ็ดเบิ่งครับ เพื่อได้เกิดคือเพิ่นนะครับ บ่ได้เกิดก็บ่เป็นหยังครับ ขอแค่ได้เฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักนะครับ การที่เฮาเฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮัก มันก็ถือว่ามีความสุขครับ ได้เฮ็ดในสิ่งที่ฮัก ตายก็บ่เสียดายครับผม เพราะว่าเฮาได้เฮ็ดแล้วครับ ถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดในสิ่งที่เฮาอยากเฮ็ดเลยนี่ครับ มันก็สิรู้สึกเสียดายครับ เสียดายไปจนมื้อตาย ฉะนั้นเนี่ยผมว่าเฮ็ดครับ อยากเฮ็ดหยังก็ลองเฮ็ด คือจั่งผมน่ะ ผมก็บ่คิดผมสิได้สึก ผมก็เลยว่า เอ๊ะ ผมลองเฮ็ดก่อน ผมอยากสอบครู ผมก็สึกมาลองเบิ่งครับ เพื่อได้เป็นครูนำเพิ่น ผมอยากเฮ็ดยูทูบ ผมก็ลองเบิ่งครับ ได้ลอง ประสบผลสำเร็จหรือบ่ประสบผลสำเร็จจั่งใด ก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่าได้เฮ็ดแล้ว เฮ็ดให้เต็มที่กับสิ่งที่อยากสิเฮ็ดนะครับผม นี่ครับ กินคำใหญ่ๆ เลยครับ นะครับ เป็นผักบ่เป็นหยังดอกครับ ไม่จะผัก กินผักดีต่อสุขภาพเพิ่นว่า <laughs> แม่นบ่ล่ะ <laughs> แม่นอยู่ดอกเนาะเพิ่นว่า ไคแน่อยู่ครับ รสชาติ ไคแน่อยู่ครับผม จั่งใดกะผมขอฝากช่องหนุ่มต้าไว้แหน่เด้อครับผม ขอให้ผมได้เฮ็ดในสิ่งที่ผมอยากเฮ็ดเนาะครับ วันนี้ผมก็ได้ลองเฮ็ดในสิ่งที่ผมอยากสิเฮ็ด จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ในช่องของหนุ่มต้าให้นำเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ก็คงสิจบนะครับ การกิน <laughs> ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ